สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้นะคะ เราจะไปทานอาหารกันค่ะ ห้องอาหารนะคะ อยู่ติดทะเลเลยค่ะ ว้าว ถึงแล้ว มีแบบที่ซื้อห้องพักแต่ไม่ได้ซื้ออาหารมาก็บวก 390 บาท หรือจะเป็น breakfast set 160 เอง หม้อแรกนะคะ เป็นไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกหมูกับแฮมนะคะ ต่อมานะคะเป็นผักแล้วก็ถั่วไก่น่ากินมาก แล้วก็ potato หมูผัดขิงและไก่ผัดกระเทียมค่ะ สปาเกตตี้และข้าวค่ะ สำหรับใครที่สั่งข้าวต้มนะคะ ก็มีไข่เค็มกุนเชียง ถั่วหมูหยองปลา ซุป จะเป็นชุบเฉฉวนบอก อันนี้ซุปข้าวโพดสุดโปรดของแพรวเลยค่ะโอ้มีหมูย่างด้วยนะคะเนี่ย อุ้ยพิซซ่า มีพิซซ่าด้วย ตรงนี้นะคะก็เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อันนี้เป็น potato อะไรสักอย่างนะคะ ดูน่ากินมาก มีนี้ด้วยค่ะ น้ำไซรัปนะคะ น้ำผึ้งก็มีนี่แพนเค้กแล้วก็มีเป็น ขนมปังชุบค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีขนมปังให้เลือกอีกเยอะมากๆเลยค่ะ แยมให้เลือกเยอะด้วย สตรอเบอรี่ส้มเนยถั่วสับปะรด ความเก๋นะคะก็คือมี egg station ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ได้ไข่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราปัดตรงกลาง ตอนนี้นะคะเราก็กำลังสั่งออมเล็ตอยู่ค่ะ ค่ะและนี่ก็คืออาหารที่แพรวตักมานะคะ เราจะเริ่มชิมรสชาติจากซุปข้าวโพดนะคะ ซุปข้าวโพดเนี่ยค่อนข้างที่จะข้นมาก อร่อยโคตร ชิมออมเล็ตกันดีกว่าค่ะ หอมเนยมาก อร่อยมาก ไส้กรอกของเขานะคะ เหมือนทำเองเลยค่ะ มันแปลกดี ลองชิมนะคะ ไส้กรอกหมู อร่อยอ่ะ มันแบบ มันกรุบกรุบอ่ะ อร่อยมาก ไส้กรอกเขาอร่อยจัง มาชิมโจ๊กกันดีกว่า รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ อาหารที่นี่นะคะ โคตร work เลยค่ะเพื่อนๆ มีให้เลือกเยอะด้วย อุ้ยมีอันนี้ด้วยแครกเกอร์กินกับชีสนะคะ มีชีสหลายแบบมาก คอนเฟกนะคะ หลายแบบมาก ดูสิคะ แล้วก็มีผลไม้แห้งด้วย โห มันอร่อยตรงนี้แหละค่ะ นี่เป็นผลไม้ อุ้ยมีอันนี้ด้วย ลิ้นจี่อะไรอ่ะ น่ากินมาก อันนี้น่าจะเงาะ หรือลำไยไม่รู้ เฮ้ย มีนี้ด้วย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บาร์น้ำแล้วค่ะ มีน้ำองุ่น มีน้ำสับปะรดนะคะ มีน้ำส้ม มีน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ที่เก๋สุดๆก็คือเป็นน้ำผสมกับพวกผลไม้ มีกลิ่นของมะนาวใบสะระแหน่ แล้วก็แอปเปิลค่ะ แต่ว่ารสชาติมันจะอ่อนๆนะคะ